โอ้ยโอ้ยหนักมากเจ๊ ดูสิทุกคนคะ ใหญ่มากนี่ 9 กิโลจ้า ซื้อไปเลยคุ้มมาก โอ้โห คุณพี่ขานี่เต็มเต็มไปงี้เลยอุ้ยคุ้มมากคุณแม่ ตัวนี้นะ 200 กว่าบาทส่งฟรีด้วย ให้มาทั้งหมด 9 กิโลจ้า ใช้กันแบบยาวๆเลย ยิ่งใครแบบอยู่หอพักนะ ฉันว่าใช้ทั้งปี หรือว่าใครที่แบบสมาชิกบ้านเยอะๆนะคะ ซื้อไปเลยคุ้มมาก ใช้ได้ทั้งเครื่องซักผ้าฝาบน แล้วก็เครื่องซักผ้าฝาหน้าด้วย หรือว่าจะเอามาซักมือก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้นะลดกลิ่นอับนะ ตากผ้าในที่ร่มนะ ยังไม่มีกลิ่นอับเลย บ้านฉันเนี่ยใช้เยอะมากใช้บ่อยมากนะคะ แถมโปรโมชั่นตอนนี้เขาเนี่ยส่งฟรีด้วย แล้วใครที่มีแบบว่าถังอยู่แล้วนะคะ ที่แบบว่าใครเคยซื้อผงซักฟอกแบบถังนะเธอเอาไปเติมได้เลยนี่ทั้งหมด 9 กิโลซักกันยาวๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครที่มีปัญหาผ้าอับนะคะ ทุกคนค่ะมาเอาผงซักฟอกตัวนี้ไปได้เลย ชัวร์สะอาดหอมชัวร์เธอจ๋าทั้งถูกและดีด้วยกดตะกร้าได้เลยปักตะกร้าสีเหลืองไว้ให้แล้วนะคะ